โอเคครับ ก็พอเราเปิดกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นอาหารหรือจะเป็นเครื่องดื่มเป็นส่วนลด อันนี้ก็คือจะเป็น หมวดหมู่ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็รายการอาหารที่เราตั้งไว้เนาะ เดี๋ยวผมจะลอง เลือกเมนูอาหารมาสัก สองสาม รายการนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับ เรากดบันทึกนะครับผม มันจะขึ้นโต๊ะมาให้นะครับผม ถ้าสมมุติลูกค้านั่งทานในร้าน เราก็เลือกโต๊ะที่ลูกค้านั่งทานได้เลย อย่างเช่นโต๊ะสองนี้นะครับ อ่า พอเราเลือก โต๊ะเนี่ย อ่า เครื่องพิมพ์นะครับ จะพิมพ์ออเดอร์ออกมาว่าโต๊ะสองเนี่ยสั่งอะไรบ้าง แล้วเราก็เอาใบนี้นะครับ ไปให้ในครัวเพื่อที่จะทำการ ทำอาหารให้โต๊ะ แต่ละโต๊ะนั้นๆนะครับผม โอเค ทีนี้สมมุติว่า ลูกค้าที่ทานอยู่นะครับ อยากจะทานเสร็จแล้วจะชำระเงินอ่ะสมมุติโต๊ะหนึ่งเนี่ยนะครับ มีสั่งกุ้งชุบแป้งทอดนู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับ อ่าอยากจะคิดเงินและเราก็มากดที่ชำระเงินตรงนี้นะครับ ตึ๊ก ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยอด สามร้อยสี่สิบห้า บาท ระบบจะคำนวณยอดเงินใกล้เคียง หรือว่าเป็นแบงค์ที่ใกล้เคียงที่ลูกค้าน่าจะหยิบมาจ่าย ข้างล่างนี้นะครับ หรือ ถ้าลูกค้า ให้มาเป็นจำนวนเงิน ที่ไม่มีในตัวเลือก เราก็สามารถที่จะ กดตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับผมกดชำระเงินได้เลย นะครับ ระบบจะคำนวณเงินทอนมาให้นะครับ แล้วก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาแบบนี้นะครับผม มีรายการมีจำนวนเงินมีเงินทอนนะครับ ซึ่งหัวใบเสร็จตรงนี้เราสามารถที่จะใส่โลโก้ของร้านไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีวันที่นะครับ แล้วก็เวลา แล้วก็จะเป็นใบเสร็จ นะครับ ของ run number นะครับ ที่มันจะรันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวลอง อีกทีนึงนะครับผม เริ่มการขายใหม่นะครับ โอเค อ่าเราลองมาดูหมวดหมู่เครื่องดื่มกันบ้างเนาะ กระเจี๊ยบเย็นนะครับ มีขนมปังปิ้งด้วยอ่ะลองขนมปังปิ้งหน่อย ชาดำเย็นนะครับผม สมมุติว่าลูกค้าคนนี้นะครับอ่าไม่ได้นั่งทานในร้านเราก็กดชำระเงินได้เลยจึ๊ก นะครับชำระเงิน โอเค พอ อ่าลูกค้าที่ซื้อกลับบ้านก็ยังจะมีออเดอร์ที่เอาไปให้ครัวสำหรับในการทำอาหารที่ลูกค้าสั่งอยู่นะครับผม แต่ว่า อ่าจะเป็นการพิมพ์ใบเสร็จออกมาพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนนี้สั่งกลับบ้านนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับ ร้านของลูกค้าที่เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีเครื่องดื่มขายในร้านนะครับ แล้วก็มี ลูกค้าที่นั่งทานในร้านและซื้อกลับบ้านก็ ใช้ตัวโปรแกรม Roiword นะครับ ง่ายๆเลยกับ ทางร้าน Easydee นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ